นางอยากกินมะพร้าวปั่นนมสด
บอกตอนไหน
เอาไหม ไม่เอาบ่กล้าเข้าไปสั่ง
กล้าเลยบอกไม่กิน
ไม่กินไม่กินเขากลัวเขาอ้วน น้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้
นางยานนางอ้วนนางงดน้ำหวานนางกินแต่น้ำอัดลม
ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วน้ำอัดลมก็ไม่กินแล้ว
นี่เรากำลังกินน้ำเปล่า
โอ้เขากำลังกินน้ำเปล่านางกินแค่น้ำเปล่า
นี่
นางกลัวนางอ้วน <laughs> โอ้ยบ่อ้วนดอกนางเอ้ยอายุซ้ำนี่มันต้องอายุซ้ำแม่พี่คนสิอ้วนอ้วนแล้วลดบ่ลงพร้อม <laughs> จักรจี <laughs> รอคนขับรถไปซื้อกาแฟอยู่ รอคนขับรถไปซื้อกาแฟ อีกนาน คนขับรถกิน
เราไปนั่ง
คนขับรถเขาอเมซอน
เราไปนั่งตรงม้าลาย
ไหนม้าลายตรงไหนไหวแดดร้อน <laughs>